ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า ณตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมนะคะณตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นะที่มันจบลงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ มีความสัมพันธ์ที่จบลงแล้วแบบว่าบางคนก็จบสวย บางคนก็จบไม่สวย แต่ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็น Time less นะทุกท่านสามารถดูได้ทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะเพศหญิงเพศชายเพศที่3น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT สามารถดูได้เลยนะคะ เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาด อาจจะมีเสียงดังรบกวนหรือบางทีอาจจะมีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยนะคะ แล้วก็แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคนอย่างที่บอกไปทุกคลิปว่า มันซ่อมไม่หายนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีบัตเจ็ตที่ <laughs> พอประมาณเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปถอยเครื่องใหม่นะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยความที่แบบไม่สะดวกนะคะไพ่มีทั้งหมด4กองทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่1นะคะ สัญลักษณ์ไพ่ที่1นะ ตัวเล็กๆนี่จะเป็นไพ่ที่2นะรูปเต่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่3สีส้มเนาะ ไพ่ที่4ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ก็เลือกไพ่กองที่เราคิดว่าดึงดูดใจเรามากที่สุดขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมมาฟังแล้วก็ทั้งคนที่ติดตามเก่าติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่1นะคะไพ่ที่2ที่3ที่4นะคะ เลือกไพ่กองที่เราคิดว่าดึงดูดใจเรามากที่สุดนะมาดูซิว่า เขาอยากกลับมาไหมนะคะเขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมในความสัมพันธ์ว่าจะจบนานหรือว่าเพิ่งจบไปนะคะเรามาดูซิว่าคนคนนั้นอยากกลับมาไหมให้คุณนึกถึงเขานะคะใครมีหลายคนก็วนไปหลายกองนะเอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะทีละกองนะคะเขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมนะคะ มาดูก่อนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะเป็นไงก่อนหน้านั้นนะคะเป็นไพ่ที่1นะทุกคนนะมาดูซิ เขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหม ขอดูความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนนะ คุณน่าจะดีลคนต่างชาติก็ได้นะคนไกลก็ได้เป็นที่ไหนก็ได้สักแห่งนะคะ แล้วก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้นอาจจะบล็อกกันมากกว่า 3-4 เดือนก็ได้บางคนนะคะมีการทะเลาะกันมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่บล็อกเขาหรือเขาก็ได้นะเป็น vice versa ก็ได้นะทุกคนตรงนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะเขาแต่งงานแล้วนะคะเนี่ยคนคนนี้มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วไม่ได้โสดนะแต่ความสัมพันธ์คุณเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะเหมือนกับว่ามีการสื่อสารมีการพูดคุยมีการสานสัมพันธ์อาจจะคุยกันทุกวันมาอาจจะผูกพันนะคะไม่ใช่แบบว่า รักเลยมันเหมือนว่าคุยทุกวันนะมันเหมือนผูกพันนะคะเขาหรือเธอคนนั้นนะน่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับวิศวกรพวกช่างหรือว่าการสื่อสารการส่งออกก็ได้นะเป็นนักธุรกิจก็ได้นะตรงนี้นะเป็นคนที่ดูดีแหละนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นฐานการศึกษาในเรื่องของสถานะทางการเงินนะคะแต่เขาค่อนข้างเป็นคนที่ลึกลับลึกลับยังไงนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยเผยอะไรให้กับใครรู้ง่ายๆแม้กระทั่งตัวคุณก็ยังไม่ค่อยรู้ตัวเลยว่าบางครั้งเขาพูดจริงหรือไม่จริงนะคะตรงนี้นะเป็นคนสองบุคลิกและอีกอย่างเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองเป็นคนที่เซลล์สูงนะคะเนาะตรงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์มันจบลงเนื่องจากว่า อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ดีก็หายไปหรือมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ การห่างหายไปของเขาครั้งนี้นะคะเราอยากจะรู้สิว่า เขาอยากจะกลับมาไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้เรามาดูกันนะ เขาอยากกลับมาไหมในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอยากกลับมาหรือเปล่า การอ่านไพ่ไม่เอาใจใครนะคะทุกคนอ่านตามไพ่แบบไม่เอาใจใครเนาะ แล้วก็อาจจะพูดเร็วแล้วก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คลิปเราอาจจะสั้นนะไม่ยาวนะไม่ยืดเยื้อนะคะบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นไปนะคะอาจจะพูดเร็วไปเนาะ ต้องขออภัยเอาละค่ะทุกท่านนะคะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะมันเหมือนว่าจบกันไม่สวยแล้วก็ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมเขามีความลังเลใจนะ Two of Pentacles เห็นไหมเขาคิดจะติดต่อกลับมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะหรือมีการแอบส่องแอบมองถึงแม้บล็อกกันไปคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วเขาส่องเขามองไงก็มีหลายวิธีบางทีก็ทำแบบ เขาเรียกว่านะสมัครเข้ามาใหม่มาเป็นเพื่อนมาอะไรมาส่องมาอะไรได้นะคะตรงนี้นะเขากำลังมองความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ในขณะเดียวกันในความรู้สึกของเขามันเหมือนกับว่า คนเคยพูดเคยคุยกันเนาะมันก็เหงานะ The Fool นะคะมีความที่แบบนึกถึงสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะ The Death Rebirth นะและเขาคิดว่าความรักครั้งนี้นะคะหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะย้อนกลับไปแบบไม่ได้แล้วอะนะคะมันเหมือนมันจบอะ The Devil และตัวของเขาเองก็รู้ตัวว่า เขาน่าจะให้ความชัดเจนกับเราไม่ได้นะคะถ้าจะกลับมาเขาก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นคนที่แบบว่ากัลยาณมิตรหรือเป็นคนที่แบบเคยคุยเป็นคนพิเศษคนหนึ่งแต่ถ้าถามว่าจะกลับมาเพื่อที่จะแบบเป็นแฟนหรือเป็นคนรักเหมือนที่เราเคยคุยกันนะคงจะยากนะคะตรงนี้ Six of Pentacles เหมือนกับว่า มันค่อนข้างที่จะยากแต่ไม่มีแต่ความรู้สึกที่แบบกลับมาแต่ตัวไม่ได้กลับมาแต่ความรู้สึกอยากกลับมานะคะเนี่ย ความรู้สึกเขาอยากกลับมาแต่ตัวเขาคงกลับมาไม่ได้นะทุกคนนะอันนี้ก็ชัดเจนเนาะกล่องที่1นะคะ อ่ะไพ่ที่2มาดูหน่อยนะคะ ไพ่ที่2เขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมมาดูความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้าว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไง เอาละค่ะทุกคนนะคะ ได้ Hierophant ได้ Star ได้ Queen of Swords The Sun แล้วก็ มี5เหรียญเนาะ6เหรียญไม่ใช่5เหรียญนะคะตรงนี้เอาละค่ะทุกคนนะ แล้วก็มี10ดาบ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนอ่ะ คุณน่าจะถูกใครสักคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่านะคะเป็นต่างชาติก็ได้ต่างอายุต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนหรือคุณก็ได้ที่อายุน้อยกว่านะคะขอโทษทีนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันเหมือนกับไลฟ์สไตล์มันต่างกันอะคนนึงอะจะแบบนิ่งๆเหมือนเป็นผู้ใหญ่อีกคนนึงจะมีนิสัยเด็กๆนะคะเนี่ย Hierophant เห็นไหมคะความเพียบพร้อมแล้วก็เคมีอะมันไม่ค่อยได้ตรงกันแต่คุณอาจจะชอบกันโดยที่ว่ารูปร่างหน้าตาหรือชอบกันในการที่แบบได้พูดได้หยอกได้คุยกันที่ผ่านมาเนาะบางคนอาจจะเจอเรื่องที่ทำงานเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นคนที่แบบคุณคุ้นเคยแหละอาจจะเพื่อนในแผนกก็ได้นะคะรุ่นพี่ก็ได้รุ่นน้องก็ได้นะตรงนี้นะคะความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า แอบรักแอบชอบน่ะมันไม่ใช่แบบเป็นความรักที่แบบจริงจังนะตรงนี้นะคะมันเหมือนกับเวลาที่แบบเราว่างหรือเวลาที่แบบว่าเราแบบ มีอะไรที่แบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยคุณทั้งสองคนจะรู้กันแค่สองคนน่ะคือมันไม่ใช่ความรักที่เปิดเผยเป็นรักในความลับที่ผ่านมาคุณรู้มาตลอดนะว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะมันเหมือนกับเรารู้ว่าเขาน่าจะมีคนคุยหลายคนนะตรงนี้10ดาบเป็นการเจ็บปวดการแทงข้างหลังนะคะคุณรอคอยความรักจากเขาตลอดเลยนะเหมือนกับว่าเราวิ่งตามเขาตลอดนะหรืออาจจะเป็นการสลับกันก็ได้นะทุกคนอย่าไปใส่ใจนะมันอาจจะไม่ตรงกับใครนะคะอย่างที่บอกแหละเราวิ่งตามตลอดหรือเขาวิ่งตามตลอดก็ได้นะความน่ารักของเขาทำให้คุณแบบใฝ่ฝันทำให้คุณแบบรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคนนี้จังเลยนะคะหรืออยากจะมีเขาในชีวิตแต่มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะความสัมพันธ์น่ะมันห่างหายกันไปโดยปริยายนะแต่มันอยู่ในความทรงจำนะไม่ว่าคุณหรือเขานะคะก็ยังแบบอยู่ในความทรงจำซึ่งกันและกันมันอาจจะเป็นความทรงจำที่แบบสั้นๆแต่เขาเรียกว่า ความรู้สึกดีๆมันยังมีให้กันนะคะเป็นรักทางไกลได้นะคะตรงนี้นะก็ มาดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ เขาอยากจะกลับมาไหมอ่ะนะคะ มาดูหน่อยเขาอยากจะกลับมาไหมนะเพราะที่ผ่านมาคุณรอความชัดเจนจากเขาตลอดนะถ้ามองนะคะแต่เขาไม่เคยมีความชัดเจนอย่างที่บอกนะเหมือนว่าเราจะถอยแต่เขาก็แบบ มาให้ความหวังอย่างเงี้ยทำให้คุณแบบตัดสินใจลำบากนะ เป็น Time less นะทุกท่านอย่าไปยึดติดอะไรมากนะ มาดูหน่อยว่าเขาอยากกลับมาไหม Prince of Swords นะคะ The Emperor Prince of Cup ราชินีถือถ้วย Two of Wands สองไม้เท้าแล้วก็ The Empress เอาล่ะทุกคน ถ้าอ่านตามไพ่แบบไม่เอาใจใครเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อคุณนะ แต่เขาก็ต้องเลือกตัดนะคะ ตรงนี้นะ ต้องเลือกตัดความสัมพันธ์ เพราะว่าอะไรนะคะ เขาน่าจะเลือกเราไม่ได้ Two of Wands เห็นไหมคะว่ารักพี่เสียดายน้อง และอีกอย่างหนึ่งเขาน่าจะมีครอบครัวหรือว่ามีตัวจริงของเขาแล้ว The Empress นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกเขาอะยังมีความปรารถนาดีต่อคุณนะ แต่อย่างที่บอกว่าเราสองคนน่าจะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแหละนะคะ มันเหมือนกับเป็นบางสิ่งบางอย่างใจมันตรงกันนะคะ รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เขาน่าจะมีเจ้าของมีคนของเขาแล้วนะคะ ในความรู้สึกตรงนี้นะ ถามว่าเขาอยากกลับไหมเขาอยากกลับมา แต่ให้สถานะเราไม่ได้นะคะ เพราะเขาเลือกไม่ได้นะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ชัดเจนกองที่2 มาดูกองที่3นะคะ ไพ่ที่3นะคะ เขาอยากกลับมาไหมดูความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณ2คนก่อนนะ ก่อนหน้านั้นนะคะ Hermit The Emperor The Strength นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณสองคนนะ ถ้ามองตามหน้าไพ่คุณน่าจะรักกับคนทางไกล เป็นต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไง ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางการงานการเงินนะ โอเคหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีความรู้มีความสามารถเป็นนักวิชาการได้หมด ทำงานเกี่ยวกับราชการได้หมด ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก่อตัวเริ่มต้นที่แบบว่าแบบรักแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือแบบคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เตาะๆแตะๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกมันก็เลยแบบทวีคูณขึ้นนะคะ เหมือนกับว่ายิ่งนับวันอ่ะ คุณก็ยิ่งรักเขา ยิ่งแบบ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขา อยากกอดเขาไว้ อยากมีเขาอย่างในชีวิตน่ะนะคะ อะไรก็ได้ที่แบบเป็นตัวเขานะคะ เนาะ ความรู้สึกมันเป็นประมาณนี้ ทีนี้ The Hangman ขึ้นมันเหมือนกับว่า คุณกับเขาน่าจะไม่ได้มีการติดต่อ ไม่ได้มีการสื่อสารกันมาสักระยะหนึ่ง ใครคนใดคนหนึ่งนะ อาจจะพยายามนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เป็นตัวเขาก็ได้ พยายามจะสานต่อในความรักความสัมพันธ์ แต่มันเป็นไปได้ยาก เนื่องจากว่าระยะทางเวลา แล้วก็ภาษา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การงานด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งสองคนแบบห่างหายกันไปนะคะ บางคนคือไม่มีการติดต่อกันเลย หรือบางทีอาจจะเงียบหายไป หรือบางคนอาจจะไปศึกษาต่อ แล้วก็อาจจะบอกว่างานยุ่งเรียนเยอะอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ติดต่อเลยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ คุณทั้งสองคนยังคิดถึงกันนะ The Hangman ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ มาดูหน่อยว่าคนคนนี้อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไหมนะคะ คนที่คุณรอคอยเนี่ยเนาะ เขาอยากกลับเข้ามาไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อาจจะอ่านเร็วหน่อยนะคะทุกท่านนะแล้วก็อาจจะ พูดเร็วนะคะ แล้วก็อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครอย่างที่บอกนะคะ เอาละทุกคนนะคะ ถ้าถามความรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาไหมนะ ตรงนี้บอกได้เลยว่าเขาเลือกทางเดินของเขาแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ก็ The Hermit นะคะตอนนี้ก็ได้ Hermit เหมือนกันเหมือนว่าเขาน่าจะมุ่งในเรื่องของวิชาการเรื่องการเรียนคนคนนี้น่าจะมุ่งเรื่องของหน้าที่การงานวิชาการการเรียนนะ Five of Cups ถามว่าคิดถึงไหมโคตรคิดถึงเลยนะ5ถ้วยเนี่ยนะคะ Queen of Cups ยังมีคุณอยู่ในใจนะเนี่ย ยังมีคุณอยู่ในใจคนคนนี้นะคะ Four of Wands นะคะแต่ความเป็นไปได้ที่คุณกับเขาจะใช้ชีวิตร่วมกันมันค่อนข้างที่จะยากนะคะคุณอาจจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วตอนนี้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ Four of Swords ต่างคนต่างถอยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอยากจะกลับมาแต่กลับมาไม่ได้หรอกนะคะมันเป็นไปแค่แบบความรู้สึกนะเพราะเขาอาจจะเลือกในเรื่องของสิ่งที่เป็นอนาคตมากกว่า Knight of Wands เขารู้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเจ็บแต่เขาต้องตัดใจนะคะเพื่ออนาคตของเขาด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ไม่อยากให้คุณเสียใจต่อไปนะคะ สรุปแล้วก็คือว่า เขาไม่ได้อยากกลับมานะคะเขามุ่งในเรื่องของการเรียนและการงานนะคนคนนี้ถามว่าคิดถึงก็คิดถึงแหละแต่ไม่ได้อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะ ไม่ได้บอกว่าไม่คิดถึงเนาะพายสุดท้ายพายที่4ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะคุณน่าจะดีลกับคนทางไกลและเป็นธาตุลมด้วยนะมิถุนตุลกุมด้วยเนาะคนคนนี้น่าจะทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนนะมันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบมีเจ้าของแล้วแต่ก็มาสานสัมพันธ์นะคะคือเหมือนกับว่าเลือกไม่ได้นะคะ Six of Pentacles นะคะคุณรอคอยความรักจากเขาตลอดนะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเราเป็นคนฝ่ายยอมเขาตลอดคิดถึงตลอดยังหึงยังห่วงเขาตลอดอยู่เลยตอนนี้นะคะ Five of Swords นะคะเขาทำอะไรลับหลังที่แบบหลายครั้งหลายคราวมากเลยนะคะ King of Pentacles นะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีไหวพริบดีเป็นคนฉลาดมีความเป็นเด็กมีความที่แบบ กล้าแกร่งแล้วก็เขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้ดีนะเป็นต่างชาติก็ได้ต่างอายุต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า เราเป็นฝ่ายทุ่มเทให้กับเขาเยอะมากที่สุดนะคะแล้วก็เขาไม่ได้เห็นความสำคัญกับเราเลยที่ผ่านมานะเหมือนว่าเขารักตัวเองมากกว่ารักเรานะที่ผ่านมาอ่านตามไพ่แบบไม่เอาใจใครเลยนะแต่เรายังโหยหายังคิดถึงเขาอยู่มาดูหน่อยว่าเขาอยากกลับมาไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนคนนี้อยู่ดีก็หายไปมาดูซิว่าเขาอยากจะกลับมาไหมในความสัมพันธ์นี้ เอาละทุกคนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะผู้อ่านมองว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับ เขาเคยคิดอยากจะกลับมานะแต่เขาละอายแก่ใจเนี่ยนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับว่า Five of Swords เขาละอายต่อใจว่าเขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ Ten of Pentacles จริงๆแล้วเขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่นะคะไม่ว่าเขาจะมีใครก็ตามเขาไม่อยากจะตัดออกหรอกนะคะแต่ว่าเขาละอายต่อใจที่ได้ทำกับเราแบบไม่ดีใน The Chariot มีความลังเลใจนะคะมีความลังเลใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่อยากจะกลับมาหาคุณ Eight of Cups ตัดสินใจหันหลังให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีกว่า The High Priestess เพราะอะไรเพราะเขามีคนที่แบบเป็นเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ มาแค่ความรู้สึกนะคะแต่จริงๆแล้วตัวจริงๆนะก็คือไม่ได้มาถามว่าอยากกลับมาไหมอยากกลับมาในความรู้สึกนะแต่ไม่ได้อยากกลับมาในชีวิตจริงงงไหมคะ นะเหมือนกับว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้ก็คืออยากมีเราในชีวิตแหละแต่มันมีไม่ได้มันมีได้แค่ในความรู้สึกเท่านั้นนะคะตรงนี้เนาะเอาละค่ะทุกคนนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของ ความรู้สึกนะคะ เขาอยากกลับมาไหมนะคะเขาหรือเธอคนนั้นอยากกลับมาไหมนะคะ ก็ได้คำตอบทุกคนแล้วอย่างที่บอกว่าไม่ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะนะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ก็ตรวจเช็คดูว่าเขาอยากจะกลับมาหรือเปล่ามันตรงสถานการณ์เราไหมนะคะอย่าไปยึดติดอย่าไปอะไรมากทุกคนนะคะใครไม่กลับมาก็ช่างแต่เราต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ แล้ววันนี้ก็ขอเอาบุญมาฝากนะเพราะว่าไปทำสังฆทานแล้วก็ช่วยน้องหมาน้องแมวที่วัดวังประดู่นะคะก็จะมีน้องหมาน้องแมวที่ป่วยเยอะหลวงพ่อพระอาจารย์ก็ รอรับบริจาคในเรื่องของอาหารเม็ดของน้องๆถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อแอดมินเขาได้นะแล้วก็เราจะถ่ายภาพให้ดูว่า ได้นำเงินได้นำสิ่งของนี้ไปบริจาคให้กับ ทางวัดจริงหรือเปล่ามีหลักฐานทุกอย่างเหมือนที่แบบรักษาน้องที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะน้องหมาเนาะก็จะมีหลักฐานทุกอย่างก็รอให้แบบ น้องหมาที่เป็นมะเร็งหายดีนิดนึงนะคะก็ที่เหลือก็จะกระจายช่วยน้องหมาน้องแมวที่บาดเจ็บที่ป่วยวันนี้ก็ไปเจอน้องแมวนะคะ มี4ตัวที่ป่วยเนาะหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้มีทรัพย์ไม่ได้มีปัจจัยมากนะคะ ก็รักษาตามอาการนะคะแล้วก็น้องก็ไม่ค่อยสบายหลายตัวนะคะ ก็ผู้อ่านไพ่ก็เอาอาหารไปบริจาคนะเป็นอาหารเม็ดด้วยอาหารเปียกด้วยก็ขอบคุณทุกท่านที่มีจิตเมตตาที่ ช่วยน้องนะคะก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งถึงท่านนะคะให้พบเจอแต่ความรักที่แบบสมหวังเนาะนะคะใครไม่เจอคู่ก็ขอให้เจอคู่เจอคนที่แบบมีศีลเสมอกันแล้วกันนะคะตรงนี้นะคะเอาล่ะค่ะทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ